หายเอารถนะหนุ่มๆนิ่มๆนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลูกกลางเสือ
ฮะ
เสือนะให้ก็
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ปัดเฮามาถ่ายคลิปผัดแดด มันกะบ่งามแหละเนาะปะว่า
แต่ว่าคือจังหวะพัวมา
มาให้กำลังใจเมียซื่อๆ
เอาโทรศัพท์มาสากแบต มัดทะเลเขามันหมาแห้งก็แห้งให้รอไว้
น่ะ เที่ยวให้ยาวเนาะเนาะยาว มันจน
มันขอบแล้ว
มันขออ
นี่นะนี่คือแนวนี้ก็แห้งเลย
เตรียมโตมาแล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
น้องสละ
ถามคือก็ได้ว่าตะคองสิมา บ่แล้วพอคอยเดือน
หนูปุ๊
จะได้ถ่ายคลิปน้ำกูสุดตอนนี้ได้
โอ้ช่องนี้ช่องนี้ช่องคนขี้ดื้อเด้
ดำหน้ามันได้ ถ่าย
ว้าบดูหางมันนะยาว
ว่าวคือว่าเศร้าแล้วเขาแล้วน้ำนี่คือบ่ให้หมู่มาถ่ายคลิป
สิได้จักโตเนาะอันนี้นะ แม่นี่เฮาเนี่ยได้
นี่ มันก็จะเอา
โอ้ยฮาละเอา แนวสุดลวด
ถ้ากูบ่ลงหรอหายน้ำสติง
เอาหมอนี่
ไม่ได้น้องสลายนะไว้เรียนรอ
จักลูกไผ
น้องสลายจักลูกไผ
ตรวจบาทเดียว ลูกเลี้ยงป้าว่า
ลูกสาวป้าว่า
ยาวลงมาทำไมนี่ เป็นว่าอันนี้ไปเกี่ยวผู้เดียว
บ่นะ ให้ได้ก็สิให้แต่กูเอาหยา
มันจะอยากขาดมายังวะ
ว่า สมมติว่า
สมมุติว่า
สมมติว่านะ
สมมติว่า
ไปอยู่น้ำพรแหม่มันมึงสิคงซึ้งได้ว่า
มึงสิหูซึกนะได้ว่า
นักแรกก็สิกินฮอดแล้วเนาะ ลงไปมันก็ลืมคือเก่าแล้ว
แรกๆก็คิดฮอดแล้ว เลี้ยงก็ข่อยเลี้ยงบ่แม่นที่หมูเลี้ยง
ลงไปเฮาก็ชินเนาะ
มันบ่ไปดอกปึกมึงสิไปอยู่ปึก ฮะ
ไปแล้วแม่ บ่
บ่ไปดอก
โอ้ยเกี่ยวบาดไปนี่
มึงแน่พี่น้องเอ้ยหัวหน้าลงเกี่ยวขาวนะนุ่งส่งขาสั่น
ให้กูก้มเกี่ยวต่ำ
มันก็ตามก็ถุงเนี่ยเอ้ย
นี่ลงไห้นี่ยาว มีน้ำกระสั่งมันบ่มีอ่ะ
โอ้ยไปเกี่ยวผู้เดียว
เกี่ยวใส่บ่เขาแล้วเขาก็ลงน้ำผู้อี
โอ้ยยังงามได้เผื่อเขาสิแล้ว
มึงอยากให้กูเกี่ยวหมองหยากะว่าแน่
เกี่ยวเป็นกันใช่ไหม
นี่แหละบ่ไปบ่มา
เกี่ยวกัน
เห็นบ่เป็นนั่นเป็นนายฮิปจะส่งขาสั่นแล้วมันจังแดดลงมาเนี่ย
โอ้ยมาเกี่ยว
น้ำไหนกันดำ มันจืดมะพร้าวกัน
คันไข่นะ จะมอนน่ะเกี่ยวทั้งตัดเลยได้น่ะ เสียสองเสียสามได้ขึ้นมาจากไห้นั่นน่ะ เสียสามว่าเฮาว่าระบ่าว ระบาดา เสียสี่ระบ่าวสิ้น ออกจากไห้หยานะเสียสี่
บาด้ากับเมื่อเลย ง่วง ทางหมดแล้ว ต้องเว้นได้สักพักหนึ่งแม่แล้ว
เกี่ยวกระดับมาว่า
สบายดีป่ะลุง
บ่ตกดอกเขาว่าพ้นนะพ้นไปพุ่นแล้ว
โอกาสที่บ่แห้ง ฮะ
ไอฮิปเกี่ยวนะเกี่ยวหมัดเอาแต่เพื่องบ่ยอมสอม
อย่างกับเครื่องลาย
เขาไปกู้ฟ้องเมือง
บอกเฮียสู ไปดึงออกเหตุอย่าง
เรื่องอะไรง่วง
ไอ้ย่ามนั่นก็ยากไอ้โมไอ้แม่นคนเครื่องมาหันเห็นบอก
ต่อไปย่านสิได้ค้นเครื่องโต๊ะมา
อืม
มันจะง่าย
เออเห็นกระซากบาทนี่ อย่าลืมเบิ่งจบคลิปด้วยพี่น้องช่องแม่นยังไม่ได้ผ่านหมู่ ไม่ผ่านท่านดักยังเลย สะ
อยู่ดีเลยนานผ่า
ต้องแก้ผ่านนั่นแหละ
ทางนั้นเว่าเรื่องหยังบานนี่พี่น้อง <laughs> เบาไส้กับเจ้าจ่อยเว่าเรื่องหยังเนาะ ตอนนั้นเห็นมีฮอนแอนนงแอนนาก็เลยว่าแอนนากับกระตุนถูกกับเอลซ่าอันเด้กันเลยว่า
ก็ได้แท้ยาคุม
<laughs> มันได้แท้ยาคุม
แนะนำยาคุมเท้าจ่อย
เขาวางที่ป้าจอยวะ
<laughs> เบาไส้วางแผนสิซื้อยาคุมให้เจ้าจ่อย
มาสนิทที่ให้กับเนี่ยไอ้ท่านนี่กัน
มาได้ดอกที่มันมวน เฮ้ยไว้เด้อหนุ่มๆเลย
เออ
ไว้แน่
มันขาบอารมณ์หนุ่มๆจ้ะนะ
แต่มือขวานั่น
อืม
มือขั้วขีแตกนี่
เอาเดี๋ยวว่ายัง
บอกกินยาอ้วนกับเจ็บท้อง
เฮาคิดว่าชุมเพิ่นเกี่ยวแล้วแท่นี้คิดว่ายังแต่ลงน้ำที่แท้มาแล้วมันยังเบิด
นั่งเบิดตั้งแต่พุ่นลงมา
นั่นเลยยังวะ
หน้าบ่ได้ยังหน่อยหน้านะเอาไปบักหลายเอาไป
ระบายเลย ยาระบาย
ตอนนี้นะเอาไปน้อยเดียวเนาะสองเอาไปแต่นี่ค่ะ
โอ้ยฝนนะเด้นะผูกลงกูเลย
โอ้หาหลายมันไป
อื่นเด้อ
พุ่นมันตกสิทับปะเออ
มีแต่แดดอย่างเดียวหรอบ่
มันคือคมอยู่ใช่ไหม
ขาว
โอ้แห้งเต๋อได้ตัวกว่ากู
มันบ่ได้ใส่ถุงมือตัวนี้ ใส่ไปกับคือ
สำสิขั้น
คือคันเขาบ่ใส่มันจะเกี่ยวสิเบาะมือ
สำสิขั้นกูน่ะ
เกี่ยวแต่เปลี่ยน
หวายไผให้นุ่งส่งขาเครื่อง
ที่มีทุ่งกี่ทุ่งมือขางเดียว
ไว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 
แล้วทุ่งเสือ
อยู่นี่อ่ะนี่ก็เกี่ยวหอดใส่กระด้ำหันออกมาลูกออก กินน้ำมัน
มันขับรถนะทีมงานจ้ะนะ
ออกมา
มือซ้ายมือขวาจ้ะนะ
อยู่ลูกมึงเดี๋ยว
เกี่ยวข้าค่ำเหมือนที่เพราะ
เบาดุยจะมาเกี่ยวเฮี้ยงข่อยพี่นะ
ตีมัน
อืม
ลูกมันตายอยู่ในท้อง
อืม
ห้องเอาบอดุยมาอีกเลย ขาดคนอีกแล้วทางนั้น บอดุยก็บ่ยอมมาอีกได้ยิ้มอยู่เปื่อยๆหางบ่มา
ประมาณแล้วถิ่มหนาตัวเองบ่ได้
เอาดูอีกแฟน
มันกินข้าวอิ่มนะ มันกินข้าวอิ่มนะมันสิได้กันลูกลายอีแม่
แม่นบ่ คือจังว่าเห็นมาอึดมาอยากไปกินได้เป็นเจ็ดเป็นแปด
แม่จะบอก
มันกินอิ่มนะแล้วมันบ่ได้ลายบัว อืม
เกี่ยวเขาเต็มเตือนเลือดกิน
บ่เห็นบ่อีเวอร์ไอ้นะเนาะว่าได้สองโตเนาะ
ลงอันนี้
บ่ให้เฮาสิเติมผักคือหยาตัวหนาครับผมไปแม่ไปเปลี่ยนกันค่ะ
ไอ้นี่ละลาย
โอ้
กั้งโกเบิ่งกันแดดเลยพี่น้องเอ้ยหัวหน้ากะ ยันไปอยู่
ฝนมาพี่น้อง
มันลุกขึ้นมาบ่
เจ้าใช้เอาหยามาปลูกเขาก็บ่เอาเมื่อ
ยอมแห้ง
ห้องไปหาหนุ่มๆจ้ะพ่อ
ค่าคณะ มันลายนั่นมันลายเกิน
ไปเกี่ยวมาเขาไปหา
ไวไวเฮ้ยไวไว
อืม
เกี่ยวพูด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 ขอโทษ
อืม ชี้นิ้วพร้อม
มาพูดละสองสามกอพูด
อืมชี้นิ้วพร้อม
เดียวนี่
สลาย
ถ้าบ่ชี้นิ้วแล้วมันบ่แล้ว
แล้วเราเบาดูอีกฮะ
จะได้มือซ้ายมือขวากับบ่มีนิ้วมือ
เดี๋ยวเหือไล่ซะก่อนจะให้บาดุยมาเสร็จเหือให้
อืม สื่อก็ได้เนาะ
นี่อ่ะ
หนุ่มเกาหลีตาตีผสมแขก
ใครบาดูนะ
ที่เพื่อก็นอนอยู่พูด
โอ้ยขานอนของนาง
ซ้าย
ง่ายไปแล้วก็นอนแบบนั้นเลย
มาซ้าย
ตัวนี้นะ
ลูกเต็มท้องจะนอนง่ายเป็นเลย มันคือคนเลย คนน่ะลูกอยู่ในท้องน่ะนอนง่ายอยู่ได้
มันเห็นอะไรมา
มันหันจะผืด แล้วมันก็ขีดเจ็บ
อืม
มันนอนง่ายนะ เจ็บเจ็บ
อืม
ตีมันหมดแล้ว
บ่อยากเจ็บบ่ว่า
อืม
สิบอก
อืม
เอาได้เศร้า
อืม
กินยาก็เศร้าสิ
เออ
<laughs> อิ๊วพี่น้องเอ้ย
เศร้า เศร้าสี่
กระเซ้าก็ว่านี่กลัวหล่นเอาจนว่าเอาออก
เออ เศร้าสี่
อัน
ฉันบ่อยากเจ็บนั่น
เงา ท้องง่ายนะเขาบ่ให้นอนง่าย เขาให้นอนยัง นอนแข้ง
นอนตะแคงเอา
อีมวยว่าเผื่อสิรับหยาเอ้ยจ้ะ
ใส่แห่ใส่แห่มันติดสลัง
อีกคืน
อันน่ะ
อืม
บ่เห็นนั่นเบาควันเนาะมื้อนี้เนาะ
แห่มันติดหลังเขานอนหงาย
มันเอาหนูมาใหายแล้วมันก็เมื่อ
กินกกซี่เสาเท่านั้นแหละว่าเอ้ยบ่อยากเจ็บกะ
กกสี่
เผอิญแถวโคกเขามันบ่มีนี่แหละ
กกน่าได้กกสี่สาว
เอ้าแม่นมาถามกกซี่เสาอีก
เออ
โคกเขามันบ่มีนั่นแล้วเขาจังว่าลูกแตกลูกแตนอยู่
เออ เออมันบ่มีนั่นแหละเขาจากได้ลูกแตกลูกแตนนะกกซี่เสาน่ะ
เอาก็ได้เป็นต้นไม้อลีสะดอก
เฮาได้ว่าเป็นต้นไม้อีหลี
แม่เอ้ยเอาเมียบ่จะได้ลูกนะเอาแน่น่ะแล้ว
เอากกสี่สาวมากินบ่
เออ
ตาเอาบ่กกซี่เสา เอาบ่กกซี่เสา
ท่านบ่อยากให้เมียได้ลูกนะไปหาก๊อกที่สาวมาให้กิน
เย่ขอบคุณ บรรยากาศสวยเลยพี่น้อง
เนี่ยมาก
บ่มีดอกเหลืองๆน่ะเนาะ
อืม
ปีน่ะเจ้าหยอดอะไรมันมีดอกเหลืองๆน่ะ
งาน
สปอยมาเกี่ยวนำน่ะ
มาด้วย โอ้ยเกี่ยวกันเถอะเนาะจะบอกคิดฮอดไปติ
<laughs>
คิดฮอดใครเด้อเห็นว่าก็ได้ อืม
เราจะเทศที่เก่าหลาย
อย่าหาทำ
หลับยังบ้านี่ หลับยัง ปลานะเอาแต่เนี้ยอะ เต็มกำมือ
หมอสิไปลงหายนั่นได้ป่ะนี่
นั่ง
<laughs> ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
มันอยู่ให้แม่ม่านมันลงเกี่ยว
มาพาสิมาต่อนะมามา
<laughs> อยู่โบกมือบายบาย
เกี่ยวละล้าน